สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เที่ยงเปิดประเด็นค่ะ ดิฉันนวนันท์บำรุงพฤกษ์ค่ะ
และดิฉันกมลวรรณตรีพงศ์ค่ะ
พูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์ทะเลไทยค่ะ หลายหน่วยงานตอนนี้เริ่มเข้ามาช่วยกันทำในสิ่งที่เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับชาวบ้านนะคะ ให้มีการทำที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์น้ำรวมไปถึงปะการังด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามภารกิจการทำปะการังเทียมนะคะ เป็นของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะ ที่นำไปวางเอาไว้ด้วยในทะเลบริเวณเขาหลักจังหวัดพังงานะคะ ติดตามรายละเอียดจากคุณวรพันธ์สุขแก้วค่ะ
ผมกำลังเดินทางไปติดตามการวางปะการังเทียมบริเวณทะเลชายฝั่งเขาหลักจังหวัดพังงาพร้อมกับชาวบ้านที่นี่ ซึ่งจะวางในทะเลทั้งหมด หกร้อยสี่สิบ ลูก โดยก่อนหน้านั้นได้มีการจมเรือรบเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของปะการังในพื้นที่นี้มาแล้ว ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำปะการังเทียมครับที่ทำจากแท่งซีเมนต์ครับวางลงบริเวณทะเลที่อยู่ห่างจากชายฝั่งเขาหลักประมาณ สี่ กิโลเมตรครับ ซึ่งการวางแท่นซีเมนต์ลงไปอย่างนี้จะมีความลึกถึง สิบห้า เมตร และจะมีตลอดรอบชายฝั่งนี้ครับ ซึ่งการวางปะการังเทียมบริเวณนี้เนื่องจากทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้สำรวจพบว่าบริเวณนี้เริ่มมีตัวอ่อนของปะการังอยู่ แถมบริเวณนี้เป็นพื้นทรายเรียบเหมาะแก่การวางปะการังเทียม ซึ่งขั้นตอนการวางจะมีนักประดาน้ำสองคนลงไปในน้ำคอยให้สัญญาณกับคนที่อยู่บนเรือเพื่อวางให้ตรงจุดที่ถูกกำหนดไว้
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุจัตุรัสร้อยคูณร้อยเมตรนะครับโดยวางเป็น รูปข้าวหลามตัดเป็นกำแพงรูปข้าวหลามตัดก็คือเอามุมเอามุมชนกันเพื่อให้เพื่อให้มันลดลดกระแสน้ำ เอ่อเราคิดว่ามันจะบังแล้วกลายเป็นว่าตัวอ่อนของปะการังในธรรมชาติซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ยฮะมันจะลงเกาะได้ง่ายแล้วมันก็ลดลดแรงปะทะของของคลื่นได้ด้วย
การให้สัญญาณไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะต้องคอยบอกสัญญาณให้ดี เพราะไม่งั้นปะการังเทียมอาจเสียหายได้
พอลงไปมันจะไม่ตรงอย่างเงี้ยแหละอย่ามันจะไม่ตรงแล้วเขาคนดำน้ำลงไปเขาจะลงไปดูแล้วถึงจะจัดเข้าเข้าให้ตรงให้ได้แบบที่เขาให้มา แล้วถ้าไม่ได้เขาจะกระตุกบอก กระตุกบอกเราเราเป็นคนแปลแปลรหัสแล้วให้บอกบอกคนขับเครนว่าให้ไปทางไหน
และนี่เป็นภาพใต้น้ำในการวางรูปทรงของปะการังเทียมโดยจะวางทับกันเรียงยาวไปยังจุดที่กำหนดโดยจะต้องวางในจุดที่หากน้ำลงต้องไม่เกินสิบเมตรซึ่งคาดว่าอีกสองปีข้างหน้าปะการังจะเต็มพื้นที่ซึ่งจะส่งผลดีต่อประชาชนสำหรับการจับสัตว์น้ำและเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
การป้องกันระวังดูแลชายฝั่งโดยการวางปะการังเทียมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะทำเป็นการรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำขณะเดียวกันก็เป็นการป้องกัน การกัดเซาะของ แนวคลื่นที่จะมากระทบชายฝั่งซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายได้นะครับจึงเป็นเหตุผลที่เราจะต้องดำเนินการรักษาโดยการวางปะการังเทียมตลอดแนวชายฝั่งทั้งหมด
ในอนาคตพื้นที่ชายหาดเขาหลักจะกลายเป็นแหล่งดำน้ำอีกแห่งหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศและเพื่อลดจำนวนของนักท่องเที่ยวที่มุ่งหน้าสู่หมู่เกาะซิมิลันได้อีกด้วยสิทธิกรประกำนนถ่ายภาพวรพันธ์สุขแก้วรายงาน
ก็เราได้นำเสนอต่อเนื่องนะคะ ถึงเรื่องของการอนุรักษ์ทะเลไทยค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบางทีแล้วคนที่ไปท่องเที่ยว หรือว่าคนในชุมชนเองมีส่วนร่วมได้แน่นอนนะคะ